ช่อง7เนาะ
ค่ะ
ต่อเรื่อง
ก็เรื่อยๆเลยใช่ใช่ค่ะอย่างล่าสุดก็ที่เพิ่งจบไปก็มีเมืองแก้ว
ล่าสุดก็มี เออแล้วก็เดี๋ยวจะมีแบบนี้อีก
ใช่ค่ะ ก็จะมีเรื่องแผนรักฉบับร้ายค่ะออกในที่หนึ่งนี้
จ้ะ
แล้วก็มีนี่ละครเล่นกับน้องด้วยกุหลาบเลียนไฟ
ด้วยกัน กุหลาบเล่นไฟ
กุหลาบเล่นไฟเนอะบทบาทเป็นยังไงคะกุหลาบ
ยังไงคะ ใครเป็นกุหลาบกัน
เป็นไงนี่นี่
ก็เป็นเพื่อนรักกันจริงๆมีพี่จีนอีกคนหนึ่งเนาะก็เป็นสามคนเพื่อนรักกันแต่ว่า
อืม
หลักๆเราสองคนเนาะที่จะเป็นแบบว่าฝ่ายทะเลาะกันอะไรเงี้ยจริงๆก็เรื่องไม่ใช่เรื่องอะไรค่ะแย่งผู้ชาย ก็คือแย่งคนรักกันอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็เป็นเพื่อนรักที่แบบ
ใช่ ใช่
เขาเรียกว่าแบบเหมือนยิ่งรักกันมากก็ยิ่งเกลียดกันมากอะไรเงี้ยก็อยากจะให้ดูความแบบเชื่อเฉือนกันว่าจะออกมาในรูปแบบไหนค่ะ
อืม
เออ
ใช่
จริงๆเรื่องนี้เล่นร้ายครั้งแรกด้วยเนาะ
เล่นไลน์ครั้งแรกเลย
พิงพลอย
เออพี่พลอย
ค่ะใช่ <laughs> ได้พิงเหมือนกันใช่ไหมล่ะ
เออพิงพลอยลูกสาวคือเรื่องนี้ร้ายสุดติ่งกระดิ่งแมวเรื่องแรก
ใช่ค่ะ ลายลายมากใช่ค่ะเป็นเรื่องแรกเลยที่แบบว่าเป็นลายเต็มตัวเลยพลิกบทบาทด้วยแล้วก็เป็นเรื่องที่ท้าทายมากๆเลยในเรื่องนี้กุหลาบเล่นไฟแล้วก็เป็น character ที่ สำหรับหนูก็ว่าเล่นยากนะเพราะว่ามันมีหลายอารมณ์มากค่ะมันไม่ได้แบบแค่ร้ายอย่างเดียวมันมีเหตุผลที่แบบว่าเขาจะต้องร้ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สนุกมากแล้วก็ดีใจมากที่ได้ร่วมงานกับ
อืม
ใช
น้อง
เออปะทะอารมณ์กันยังไงมันต้องมีอะไรไหมนิ่งมุม
่ จริงๆเหมือนเอาชีวิตจริงลงไปอยู่ในนั้นเลย
ไว้ ก็ร้ายเหรอ
หมายถึงชีวิตจริงของความสนิทกัน
อืม
อ๋อ
ใช่ค่ะคืออย่างในเรื่องเนี่ยด้วยความที่เขาปูพื้นมาก่อนว่าเราทั้งสองคนรักกันมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็เป็นเหมือนชีวิตจริงของเราแล้วเราก็เอาตรงนั้นอ่ะดึงมาใช้มันก็มีพวกจุดแบบว่าฉากดีๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเสียใจมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ อืม
เออเล่นกับ
คือเล่นแล้วอินเลย
ใช
อินมากใช่ค่ะ
่ น้องก็เก่งมากค่ะเรื่องนี้ใช่
ว้ายพี่ก็เก่งเหมือนกันแบบช่วยกันเพราะว่า
<laughs>
เออ
เขาจริงๆพี่เขาคอยช่วย support หนูตลอด
ครับ
อย่างพวกซีนอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะเป็นคนที่คอยแบบ คอยหนุนหนูตลอดให้ออกมาแบบได้ไวมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่เหมือนเรามองตากันเราก็รู้แล้วว่าใช่รู้สึก
ก็รู้เลยว่า
ใช่
ถึงกันเลย
นอกจากซีนอารมณ์ดราม่าหนักๆแล้วเรายังมีมุมอื่นหรืออะไรคลาสอื่นได้เห็นของคู่ของเรา
ก็มี part น่ารักน่ารักเนาะ
ใช่อันนี้ก็จะมีแบบใน
เออใช่ไหม
part ของคู่ม้านาง
อ่า
ของเขาเขาเล่นกับพี่ธันวา
ใช่
ส่วนเราเนี่ยอย่างที่บอกคือเราเป็นคนไม่ดีไปละ
เออ
ก็มี เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีพีคเดี๋ยวมีพีค
ใช่ใช่ค่ะ
เธอเล่นอะไร
คือเล่นเรื่องนี้ทำให้สนิทกันเนอะใช่ไหม
สนิทกันเนาะ
ใช่คือจริงๆอ่ะเราสองคนอ่ะ
สนิทกันอยู่
สนิทกันก่อน
สนิท
แล้ว
อยู่แล้วแต่ว่าคือเราก็คุยกันนะคะว่าแบบเราจะมีโอกาสได้แบบว่ามาถ่ายละครด้วยกันไหมเพราะว่าน้องก็เป็นนางเอกใช่ไหมคะเราก็แบบว่าเออใช่เราก็ไม่รู้ว่าเออเราจะมีโอกาสได้แบบมาเล่นด้วยกันไหมอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็เคยบอกชอบน้องว่าอยากเล่นด้วยกัน
ใช่ พี่ก็เป็นนางเอกใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็ได้โอกาสมาเล่นด้วยกันเรื่องนี้ค่ะ
พูดตลอดพูดแบบว่ากระซิบตลอด แบบเมื่อไหร่จะได้เล่นด้วย
ถ้าอยากเล่นคู่กัน
ใช
กันเมื่อไหร่จะเล่นพอหนูรู้ว่าเป็นพี่พิงพลอยหนูกรี๊ดเลยแล้วหนูก็แบบโทรหาเขาว่าแบบฮะ
่ โทรมาเลย
มาเล่นกันนะ
เกิดอะไรขึ้นทำไมอะไรอย่างงี้
เล่นสมใจเลย
ใช่ได้เล่นสมใจ
ใช่ดีใจมาก
แล้ว แล้วอย่างนี้พอได้เล่นกันเคมีแบบความจงความจิ้นเนาะเดี๋ยวนี้ยูริหรืออะไรมันมา
อ่ะเอ้ยไม่แน่ไม่
นะเธอ
ไม่
ยัง
แน่เดี๋ยว
พี่พลอย
ไงจิ้น
ได้กุหลาบ
เขาบอก
สี
เล่นไฟ
ตลอดอยากเล่นกับ
อ่า
เออยังไงจิ้นสี
อาจจะเป็นแบบว่าพี่สาวใจร้ายกับน้องสาวใจดีอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แต่ว่าสุดท้าย moment มันอาจจะจิ้นได้ทุกทีนะ
เออไม่แน่
ใช่อันเนี้ย
ครับพิงพลอย
จริงๆมัน <laughs>
ก็ คิดว่า มันก็มีเคมีแหละค่ะในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ไปลองดูเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเรื่องนี้มันมีหลายมิติมากแล้วก็เรื่องความตัวละครมันสนิทกันอะเนาะ
เออ
ใช่
มันก็จะมีความแบบธรรมชาติอยู่ในเรื่องนี้ด้วย
เออกับ feedback ถ้ามันแบบคนจับจิ้นอินอะไรเงี้ยเรามองภาพนี้ยังไงบ้างเออ่
ก็ไม่แน่ใช
ยูริกำลังแบบมาสิ
ยินดีค่ะยินดี
อืมใช่
เออ ไหนจิ้นซิ
ยินดี
จิ้นซิ
เอาหัวชนกัน
ไม่กล้าชอบไม่กล้าทำ
มันเกิดกันเหรอแก้มเหรอนี่ไง
เนี่ยเหรออย่างนี้ได้ปะ
เออเขาจิ้นเออได้
เอ
เออ
เออ
อ
เออเกิดไหมเวลา
ก็มีคุยกับน้องอยู่เหมือนกันนะคะว่าแบบว่าถ้าเราเล่นด้วยกันแล้วแบบจะเขินไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
หนูเขินหนูบอกเขาแล้วหนูเขิน
<laughs> แต่ก็อยากลองค่ะถ้ามีโอกาสแบบก็อยากเล่นกับน้อง
ใช่ค่ะแล้ว
เออ
มันก็ต้องมีบ้างแหละเนาะ
มันเขินแบบนึกภาพไม่ออกว่ามันจะเป็นในรูปแบบไหนเนาะใช่ค่ะ
อ่าใช่
มองตาหน้าติดกันอะไร
อืมเฮ้ยทำไม
ใช่เออสบาย
<laughs> ขอให้มีโอกาสเข้ามาค่ะใช่
แต่ช่องวันก็เริ่มเปิดกว้างกับ
กับเออกับอะไรผู้แล้ว
ใช่ เยอะเยอะเลยค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็มีหลายเรื่องเลยที่ออนอยู่ในตอนนี้ก็
เออ
ฝากผู้ใหญ่ค่ะเนาะฝาก <laughs> ฝาก
อ้อนๆหน่อยแล้วอ้อนหน่อย
สักเรื่องงอนสักเรื่องยูริ
เราทั้งสองคนด้วยเผื่อแบบว่าใครเห็นเคมีอะไรอย่างงี้ก็ฝากเราแล้วก็น้องน้องน้อง
น้องปูเป้
น้องเป้เมื่อกี้จะพูดน้องยูริ
น้องเป้น้องเป้
ชิดๆกันหน่อยชิดๆกันหน่อย
เด็กเขาจะเสิร์ฟ moment ที่เป็น ให้ฝากเนาะ
อยากเล่นกันมากๆเลย
อยากเล่นกันมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่จริงๆมันก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งที่ท้าทาย
อืม
ใช่ท้าทายนะเธอ
มากๆเลยใช่แล้วก็เราก็อย่างที่บอกยังนึกภาพไม่ออกว่าจะออกมาในรูปแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งถ้าเกิดมีโอกาสเนาะเราก็สองคนก็จะคงทำการบ้านกันหนักมากๆเลยแหละใช่
อืม ถ้าจิ้นดังอะเธอไปแบบระดับโกอินเตอร์เลยนะ
โอ้สาธุค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้มีติดต่อมาเลยสาธุ
สาธุนะลูกสาวพี่พลอยนะไปแบบนั้นนะ
รอรับโทรศัพท์
เออให้ไปญี่ปุ่นประเทศแรกเลย
โอ้ย
ไปญี่ปุ่น
คิดว่าจะเขินกันไหมคะเล่นกัน
ว่าจะเกิด
ต้องลองได้เล่นกันดูก่อนใช่เพราะว่าด้วยความที่เราสนิทกันมากมันก็จะแบบว่าอาจจะมีบ้านนิดหน่อย
ใช่
อืม แค่นี้ก็เขินแล้วอ่ะ
จากหนูแล้วสิคุณแม่
เมื่อเธอสัมภาษณ์เออ อยากดีแล้วอ่ะให้ฝากเนาะกับผลงานของทั้งคู่ครับให้ก่อน
ค่ะก็ อย่างแรกนะคะก็ฝากผลงานเราทั้งสองคนนะคะในกุหลาบเล่นไฟนะคะก็ยังมีพี่ธันวานะคะแล้วก็มีพี่จีนะคะแล้วก็นักแสดงอื่นๆด้วยค่ะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะแล้วก็ของปูเป้นะคะยังมีอีกเรื่องนึงที่รอ on air นะคะก็คือดุจจันทร์ด้านเมฆค่ะอันนี้ปูเป้เล่นกับพี่หลุยค่ะ
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
แล้วก็พูดภาษาอีสานด้วยใน
โอ
อ๋อ
เรื่องใช่
้ถนัด
ค่ะ
อีสานด้วยนะ
เลย
ใช่
คนละ
ถนัดเลย
ค่ะ
นะ
เป็นอีสานตกโคราช
นะ
ในเรื่องนี้เนาะ
เอาพี่พลอยลูกสาวลูก
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคค่ะก็ของพี่พลอยก็เร็วๆนี้ค่ะ1 ธันวาเนาะแผนรักฉบับร้ายค่ะแล้วก็อย่างที่บอกฝากรอดูกุหลาบเล่นไฟของเราทั้งสองคนด้วยค่ะ
เราก็อยากเล่นจะด้วยกันเนาะ
ใช่ใครก็ฝากย้ำอีกทีนะคะฝากพวกเราด้วยค่ะเพราะว่าผู้ใหญ่ใจดี
ค่ะนะคะ
เห็น
ได้หนูเล่นได้
ความน่ารักของเรา
โอ้เล่นได้
หนูเล่นได้หนูไม่เขินหรอก
เล่นได้
<laughs> ฝากด้วยค่ะฝากด้วยค่ะ
โอเคขอบคุณคร
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ับขอบคุณพี่พลอย
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ับ
ครับ
ค่ะ
นี่เชิญถ่ายรูปแล้ว
เอา
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
มาจับแก้มกันหน่อยจับแก้มกันหน่อยเร็วจับแก้มกันหน่อย
พี่พลอยไง ลูกสาวกล้องนี้นะกล้องนี้นะจับแก้ม มองกล้องด้วย
เอามองกล้องมองกล้องจับแก้มกันหน่อย
เอาขอกล้องนี้นะจ๊ะกล้องนี้นะจ๊ะ1 2 3 1 2 3โอเค
หัวชนกันอ่ะแก้มใครแก้มมันอ่ะแก้มใครแก้มมัน